นกจริยาอินลิซ่า blackpink หลังจากปล่อย MV เพลงใหม่ หยิบกรรไกรมาตัดผมหน้าม้าตามในวัย 55 ปี เรียกได้ว่า มันยังไงนะ จะน่ารักไหม จะ taste วัยรุ่นเข้ากับ taste วัยรุ่นขนาดไหน วันนี้เราไปดูกันนะคะ คือก่อนอื่นต้องขอเกริ่นเลยค่ะว่าคุณนกจริยาเนี่ยคือในด้านของความรักนะคะเขาก็มีสามีเนาะซึ่งเรียกได้ว่าเหมาะสมกันมากๆค่ะสำหรับคู่รักรุ่นใหญ่อย่างคุณจอห์นนี่แอนโฟเน่แล้วก็ภรรยาสุดสวยอย่างคุณนกจริยาแอนโฟเน่นะคะเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันเนี่ยคบกันมานานถึง 29 ปีเลยนะคุณผู้ชมแต่ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่เคยมีข่าวเสียหายเลยหรือมีความเจ้าชู้ของฝ่ายชายเลยไม่มีให้เห็นแม้แต่น้อยเลยค่ะเพราะเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่โอ้โหเหมาะสมกันมากจริงๆจ้ะพี่จ๋าและต้องบอกเลยค่ะว่าถึงแม้ปัจจุบันทางด้านนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคุณนกจริยาเนี่ยที่จะอายุ 55 ปีแล้วก็ต้องบอกเลยค่ะว่ายังคงความสวยอมตะซึ่งก็ไม่แปลกใจค่ะไม่ต้องแปลกใจเลยนั่นเป็นเพราะว่าคุณนกจริยาเนี่ยเหมือนเธอได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับคุณแม่นะคะแล้วก็ส่งต่อความสวยจากรุ่นสู่รุ่นได้ดีจริงๆสวยได้แม่นั่นเองเลยค่ะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้ค่ะทางด้านคุณนกจริยานะคะได้ออกมาโพสต์รูปภาพอวดลุคใหม่พร้อมกับผมหน้าม้า ที่เจ้าตัวเนี่ยเรียกได้ว่าอินจัดค่ะหลังจากที่สาวลิซ่า blackpink เนี่ยได้มีการปล่อยโซโล่เพลงเดี่ยวออกมาค่ะคุณนกจริยาเอาละไม่ยอมแพ้ละเธอได้เล่าค่ะว่าแม่ปลื้มลิซ่า แม่เลยเอากรรไกรทำกับข้าวจากในครัวเนี่ยมาตัดผมหน้าม้าแบบลิซ่าอีกเป็นพิซซ่าได้ไหมบอกแม่หน่อยหรือแม่ครัวไปรับยาแม่ควรไปรับยาหรือเปล่านะเป็นพิซซ่าก็มาว่ะยอมเป็นพิซซ่าก็ยอมอะกระแสมันแรงใครจะมาต้านไหวอะนะน้องนะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม